ที่มาที่ไปแล้วก็วัตถุประสงค์
ครับเป็นการจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับเราจะจัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ไปทุก กลุ่มเขตนะครับจัดประมาณสักสามสิบครั้งในปีงบประมาณนี้นะครับซึ่ง วัตถุประสงค์การการจัดในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ นำผู้ผลิต ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆของกรุงเทพมหานครรวมทั้งอาหารอร่อยมาพบกับผู้บริโภคโดยตรงนะครับซึ่ง เราก็จัดพื้นที่หาสถานที่ให้เพื่อมีมีมีแหล่งจำหน่ายสินค้าของกรุงเทพมหานครซึ่งสินค้าของเราบางกอกแบรนด์นี่มีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าชนิดนะครับเจ็ดร้อยกว่าประเภท ซึ่งจะส่งเสริมการขายนอกจากการจัดแบบนี้แล้วเราจะ ยังเปิดช่องทางการขายออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการด้วยนะครับ
ไฮไลท์ของงานนี้คืออะไรไฮไลท์
ไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ เรื่องอาหารอร่อยของห้าสิบเขตนะครับที่เรานำมาวันนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองมาตรฐานนะครับของกรุงเทพมหานครหรือบางกอกแบรนด์ ที่นำมาทั้งหมดร้อยร้อยล้านนะครับทั้งหมดร้อยล้านนะครับ
เราจะแบ่งเป็นประเภทประเภทคร่าวๆได้ไหมคะ
มันประเภทนะครับประเภทก็จะเป็นเรื่องของอาหารนะครับแล้วก็เครื่องตกแต่งเครื่องประดับแล้วก็เสื้อผ้านะครับแล้วก็ประเภท เครื่องดื่มแล้วก็พวกฝีมือนะครับงานฝีมือต่างๆครับ
คาดหวังหรือเป้าหมายสำหรับงานนี้เราวางไว้หรือว่าคาดหวัง
อะไรฮะ
ความเป้าหมายและความคาดหวังของการจัดงานตรงนี้
เป้าหมาย
เป้าหมายและความคาดหวัง
อ๋อความคาดหวังนะครับจริงความคาดหวังเป้าหมายคือหลักๆของเราคือ ปัจจุบันช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็อยากออกมากระตุ้นนะครับเป็นมาตรการหนึ่งที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อสร้างเพิ่มรายได้ ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ ให้กับพี่น้องประชาชนได้มีของดีนะครับของดีแล้วก็อาหารอร่อยได้ทานแล้วก็ ผู้ประกอบการก็ได้ขายสินค้าโดยตรงแล้วก็สามารถติดต่อกันเองได้ด้วยนะ อ๋อก็จริงๆแล้วเราก็อยากเชิญชวนเพราะว่าพี่น้องกรุงเทพมหานครครับซึ่งอยู่แถบฝั่งกรุงธนเนี่ยนะฮะกรุงธนทั้งหมดฝั่งธนบุรี มาที่ซีคอนบางแคนะครับแห่งนี้ก็มาดูว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีอาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าบางกอกแบรนด์นะครับถ้าต่างจังหวัดเขาก็เรียกว่าโอท็อปนะครับของกรุงเทพมหานครเป็นยังไงบ้างนะครับ
ท้ายนี้อยากจะให้เชิญชวนนิดนึง ท้ายนี้อยากจะให้เชิญชวนนิดนึงค่ะ
ครับก็ก็เชิญชวนนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอยากเห็นผลิตภัณฑ์ของกรุงเทพมหานครเองอยากชิมอาหารอร่อยนะครับที่เป็นฝีมือของพี่น้องชาวชุมชนเองนะครับชุมชนกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นผู้ประกอบการในเขตพื้นที่เราจริงๆเนี่ยว่าเขามีอะไรดีนะครับเชิญพี่น้องมาที่ซีคอนบางแคเราจัดงานทั้งหมดจากวันนี้ไปสามวันเนาะ
สามวัน
สามวันนะครับจากวันที่สามสิบเอ็ด ถึงวันที่สองถึงวันที่สองนะครับ ก็ที่จริงเรื่องนี้นะครับกรุงเทพมหานครก็ได้ทำโครงการมาตั้งหลายปีแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตสินค้าของเราเองบางกอกแบรนด์ของเราเนี่ยจะสามารถจำหน่ายไปได้ทั่วโลกเลยกันนะครับก็ก็เรามีมาตรฐานนะครับเรามีของดีๆที่อยากให้ชมอยากให้ได้เห็นนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องมาเลือกชมเลือกใช้เลือกกิน ครับ ก็ของดีๆของห้าสิบเขตมันจะมีอะไรนะน้อย
ของของทุกโซนค่ะ
มันมี
ของดีมี
อะไรนะที่หลักๆของเราคืออะไรตุ้ยหลักอ่ะของดีคืออะไร ที่หลักๆ มันมันมันจะเป็น เครื่อง งานมือนะครับงานมือจากชุมชนเองแล้วก็พวกเกษตร ก็แบงก์บางกอกจีของเรานี่รับรองว่าปลอดสารพิษนะครับได้รับรองมาตรฐานจากกรุงเทพมหานครอย่างนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ให้เรา
ขออนุญาตของไม้ด้วยนะคะ
ให้ไอ้พี่ตอบ